นาซีทีวีเรียกฐานนาซีทีวีเรียกฐานขอกำลังเสริมด่วน
เว็บไซต์นาซีทีวีเปิดรับสมัคร พี เจ ประจำเว็บ คุณสมบัติการเป็น พี เจ ประจำเว็บไซต์นาซีทีวีข้อที่หนึ่งเป็นมนุษย์และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีข้อที่สองเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้อายุสิบห้าปีขึ้นไปและต้องมีวุฒิภาวะมากพอ ข้อที่สามเว็บนี้ไม่เปิดเพลงรีมิกซ์เพลงหมอลำเพลงรถบัมป์เปิดแต่เพลงปกติวัยรุ่นเหมือนสถานีวิทยุเพลงเพราะๆปกติแบบ Virgin Hits Green Wave Z Radio Hot Wave Cool Fahrenheit เน้นเปิดเฉพาะเพลงใหม่เพลงฮิตเพลงวัยรุ่นเท่านั้น ข้อที่สี่มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลาในช่วงที่ตัวเองรับผิดชอบ ข้อที่ห้ามีเพลงทั้งเก่าและใหม่อยู่ในเครื่องมากพอสมควร ข้อที่หกมีไมค์และต้องใช้ไมค์พูดคุยทักทายสมาชิกในช่วงเวลาจัดเพลง หากว่าใครมีประสบการณ์ในการจัดรายการมาก่อนจะรับเป็นกรณีพิเศษนะจ๊ะ สนใจติดต่อส่งเข้ามาที่ นาซีทีวี แอท จีเมล ดอท คอม พร้อมบอกชื่อ พี เจ และชื่อรายการที่จะจัดคอนเซปต์รายการส่งเข้ามาด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันดีเจหน้าใหม่ไฟแรงทั้งหลาย